เปิดสาเหตุการเสียชีวิตของพิธีกรหมอลำดังค่ะ ที่เป็นประเด็นมากๆ ในตอนนี้ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ขอแสดงความเสียใจจากพี่ๆ ทีมงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ที่มีการออกมาโพสต์จุกอก รับบ่ได้กับเหตุการณ์นี้ บ่มีไผได้ตั้งโตค่ะพี่น้อง สำหรับการเสียชีวิตนะคะ สิ้นแล้ว สไปร์ ธนัชพงศ์นะคะ ทุกคน ชนัชพงศ์ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ได้ลาจากโลกนี้ไปในเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะทุกคน ในเมื่อวานนี้เอง ทำให้เป็นกระแสมากๆ ในตอนนี้หลายๆ สำนักข่าวก็เอามาพูดถึงและไว้อาลัยกันอย่างยิ่งค่ะ ก็ออกมา RIP กันเยอะหลายเติบหนึ่งค่ะพี่น้อง สำหรับสไปร์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการแสดงหน้าเวที เห็นว่าแสดงตลกก็ได้ ร้องเพลงก็ได้ค่ะ เป็นพิธีกรก็ดี อีกทั้งยังทำเกี่ยวกับฉาก เกี่ยวกับระบบ แล้วก็ทำเป็นช่างไฟก็ยังได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถมากๆ ก็เป็นการสูญเสียบุคลากรดีๆ คนหนึ่งในแวดวงหมอลำเลยค่ะพี่น้อง คือก่อนหน้านี้เนี่ยสังกัดอยู่ที่วงหมอลำกระตักศิลานะคะพี่น้อง สาวเนยบ่คุ้นวงหมอลำนี่นะคะ เดี๋ยวขอดูชื่อวงหมอลำก่อนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสำหรับข่าวหมอลำนะคะ อ๋อ วงหมอลำตักศิลาวาทศิลป์ ขออภัยด้วยนะคะที่เมื่อกี้พูดผิด ตักศิลาวาทศิลป์ได้ออกมาแจ้งข่าวการเสียชีวิตของหมอลำหนุ่มสไปร์ ธนัชพงศ์นะคะ ธนัชพงศ์ ซึ่งก็เป็นที่น่าตกใจมากๆ ในการสูญเสียในครั้งนี้ค่ะทุกคน หลังจากที่ออกมาเผยสาเหตุหมอลำดังสไปร์ได้มีการเสียชีวิตลง ทีมงานอาลัยจุกจนพูดไม่ออกสำหรับประเด็นนี้ค่ะ บอกว่านับเป็นข่าวเศร้าของวงล่าสุดเนี่ยวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาทางเฟซบุ๊กหมอลำตักศิลาวาทศิลป์แฟนเพจ ได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตของหมอลำหนุ่มสไปร์ ธนัชพงศ์ โดยระบุว่า ทีมงานตักศิลาวาทศิลป์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องสไปร์ กับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ค่ะทุกคน หลังจากที่โพสต์ออกไปก็มีหลายๆ คอมเมนต์เข้ามาพูดบอกว่าจุกอกจนพูดไม่ออก ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี หลังจากที่ทางแฟนเพจโพสต์ออกไปก็เฮ็ดให้มีแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตหลายคนออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะทุกคน ซึ่งทางเพจหมอลำตักศิลาวาทศิลป์แฟนเพจเนี่ยก็ออกมาโพสต์รูปของสไปร์นะคะ แล้วก็ ใส่แคปชั่นตามที่ได้อ่านไปข้างต้นค่ะทุกคน ในขณะที่มีหลายๆ Facebook ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นเก่งธนากรฟ้าหงเหิน เป็นผู้จัดการหมอลำตักศิลาวาทศิลป์ได้แจ้งสาเหตุการเสียชีวิตนะคะทุกคน ของสไปซ์โดยระบุว่าสไปซ์เนี่ยถูกไฟช็อตสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานานค่ะ หมอปั๊มช่วยชีวิตจนสุดความสามารถและน้องก็ได้จากพวกเราไป RIP ธนัทพงศ์ค่ะทุกคนสไปซ์ธนัทพงศ์ คุณเก่งธนากรฟ้าหงเหินก็ได้มีการแปะโปสเตอร์ขอเชิญร่วมพิธีรดน้ำศพสไปซ์ ปฐมบันเทิงศิลป์ที่บอกแบบนี้ก็คือก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการทำสัญญาจะย้ายไปอยู่กับ วงหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นั่นเองค่ะทุกคนณวัดบ้านพระคือตำบลพระรับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะสามารถไปร่วมงานได้นะคะทุกคน แล้วก็มีการโพสต์ต่อเนื่องกันบอกว่าใครที่ไปร่วมรดน้ำศพเรียนเชิญที่วัดพระคือจังหวัดขอนแก่นแชร์ประกาศให้ทั่วๆกัน RIP ไอ้เต้าพิธีกรสไปซ์ น้องถูกไฟช็อตสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานานหมอช่วยสุดความสามารถก็ทำให้จากพวกเราไปนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการมากๆเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่มีความสามารถ เป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่หลายๆคนเนี่ย เสียดายในความสามารถเสียดายในการแล้วการจากไปเนี่ยพี่น้องมันจากไปแบบกระทันหันเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะคะการถูกไฟช็อตแล้วก็สมองเนี่ยขาดออกซิเจนไปเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยแล้วกำลังจะแบบว่าย้ายสังกัดไปอยู่ปฐมเนี่ยทุกคนก็ขยับเขยื้อนขึ้นไปอีกเป็นวงที่ใหญ่ระดับต้นๆของประเทศนะคะแต่ก็ไปไม่ถึงแล้วก็มีหลายๆคนอย่างเช่นคนนี้คุณออดดี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์ RIP น้องสไปซ์ธนัทพงศ์ครั้งหนึ่งเฮาเคยถ่ายรูปนำกันอยู่หมอลำรัตนศิลป์น้องเป็นคนเก่งเป็นได้ทั้งพิธีกรร้องลำแสดงได้เบิด มากความสามารถช่วงนั้นยังเคยไปปรึกษาการเป็นพิธีกร กับหมอลำกับน้องอยู่เลยนั่นแหละค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นการออกมาอาลัย RIP กันไปเยอะหลายคนหลายๆคนที่ยังไม่อ่านก็มีนะคะแล้วก็ทางการงานรับจัด ดอกไม้ครบวงจรจังหวัดขอนแก่นก็ได้มีการส่งงานดอกไม้สดหน้าหีบสไปซ์ธนัทพงศ์อยู่ที่วัดพระคือจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ออกมาแสดงความเสียใจเช่นเดียวกันอันนี้เป็นรูปภาพนะคะ บรรยากาศหน้า ร่างหน้าศพนะคะ ทุกคนก็มีชุดหมอลำชุดพิธีกรเยอะแยะมากมาย เป็นอายุยังน้อยความสามารถยังเยอะนะคะ ก็จากไปเร็วมากๆเลยทีเดียวทำให้เนี่ยทุกคนสำนักข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าว Entertainment หรือว่าคมชัดลึกสำนักข่าวไทยนิวออกมาอาลัยอย่างสุดซึ้งข่าวเด็ดเจ็ดหมี คือหลายๆเพจอมหลอกอมรินทร์นะคะ ก็มาแสดงความเสียใจแล้วก็มาประกาศข่าวจากการจากไปของสไปซ์เสียชีวิตโดยการถูกไฟช็อตนะคะทุกคนก็เนี่ยคือเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพิ่งได้มีการโพสต์ลง Facebook สดๆหมาดๆเลยว่าก้าวสู่บ้านหลังใหม่อย่างเป็นทางการขอบพระคุณพ่อดาบสอแม่อิ๋วที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมหมอลำอีสาน ภายใต้สังกัดปฐมบันเทิงศิลป์ปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์ปฐมออเดอร์โชว์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเนี่ยทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งคนทุกคนนี่คือ Facebook ก็เคลื่อนไหวปกติเลย ล่าสุดก็เพิ่งออกมาเคลื่อนไหวประกาศรับสมัคร นักดนตรีประจำวงปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์ประกาศมือกลองมือเบสแล้วก็เห็นว่า 17 พฤษภาคมที่จะถึงก็ให้พบกับแสงสีรูปแบบใหม่ที่ได้มีการรังสรรค์ขึ้นโดยสไปนะคะ ทุกคนของเวทีปฐมบันเทิงศิลป์นั่นเองค่ะ ยังไงก็แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการจากไปในครั้งนี้ค่ะ